นามไกล วัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตา เจ้าน้อยบุญธรรมวงศาข้าหลวงเมืองเชียงใหม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี
เจริญสุข ศรัทธา สาธุชน ญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตาง ก็ได้มาปบปะกับป้อแม่ปี้น้อง ศรัทธาสาธุชนญาติโยมแหมครั้งนึ่ง วันนี้เป๋นวันจันทร์ตี้ 1 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ซึ่งตรงกับเดือน 11 ใต้ เดือนเกี๋ยงเหนือ แรม 11 ค่ำ วันนี้เป๋นวันแรม 11 ค่ำ เดือนเกี๋ยงนี้เสียวันจันทร์นะ ญาติโยม เกี๋ยงห้าเก้า รวิจันตัง เสียติดกับจันทร์ แต่วันนี้เป๋นวันเสีย บ่เหมาะแก่ก๋านตี้จะทำมังคละ ทำมงคล กิ๋นแขกแต่งงาน ขึ้นบ้านใหม่ เฉลิมฉลองต่างๆ แต่งานศพ งานซาก งานเสียอย่างอื่นนี่ก็ทำได้ วันนี้อากาศต๋อนเจ๊านี่ก็แจ่มใส ฝนหยุดตกญาติโยม เมื่อคืนตี้แล้วนี่ โอ้ ตั้งแต่ 7 โมงเกิ่งอะ ฝนตก ตกอย่างดีฮะ ตกอย่างดีหลายห่า เมื่อคืนหลวงป้อก็ได้ไปพำนักพักตี้วัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์ตโปธาราม พระเจ้าใหญ่ หลังจากตี้ออกพรรษาแล้วก็บ่ได้ขึ้นมาพัก แต่ว่าวันติ๊ดก็เลยขึ้นมาพัก ต๋อนกลางคืนก็ฝนตกจักจักจัก อากาศเย็นสบาย ตื่นขึ้นมานี่ก็สดชื่นแจ่มใส มองตังซ้ายตังขวาก็เขียวชอุ่มไปทั่ว มองลงตรงมาผ่อมาตังองค์พระ ลงมาตังต้งตังนา พดมาเถิงปู๊นน่ะ เมืองฝาง หันโล่งหูโล่งต๋า หลังจากฝนห่านี่ตกลงไปน่ะ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ญาติโยม ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วเน่อ เข้าหน้าหนาวแล้ว เข้าหน้าหนาวนี่ถือว่าเป๋นอากาศดี เป๋นอากาศตี้สดชื่นแจ่มใส ปี้น้องอยู่ภาคกลางภาคใต้ก็จะปึปืนกั๋นมาเน่อ เปิ้นจะมาแอ่วละ แล้วก็เปิ้นจะเปิดประเทศ ญาติโยม วันนี้เปิ้นเปิดประเทศ เครื่องบินต่างๆ 40 กว่าประเทศนะ คนตี้จะเข้ามาวันนี้ก็ประมาณ 2-3 หมื่น ประเทศตี้ลงเครื่องบินก่อนเปิ้นน่ะ มาจากประเทศญี่ปุ่น ตี้สนามบินสุวรรณภูมิอะ ญาติโยม สนามบินใหญ่ สนามบินนานาชาติ ประเทศญี่ปุ่นจะลงมา ต่างรัฐนั่นก็ทยอย แต่ว่าคนตี้เข้าประเทศเนี่ย เปิ้นจะคัดกรองมาหมดนะ เรียกว่าได้ฉีดวัคซีนมาหมดอะ วัคซีนก็จะมีพาสปอร์ตวัคซีน เรียกว่ามีความสะดวกขึ้น เรียกว่า Thailand Pass Thailand Pass นี่ มีก๋านถ่าย QR code ถ่ายหยังสะดวกสบายขึ้น และก็บ่มีก๋านพักตั๋ว พอตรวจผ่านตี้ด่านศุลกากรอย่างเรียบร้อยแล้วก็ ทางรถของโรงแรมต่างๆ ตี้พักต่างๆ ก็จะเอานักท่องเที่ยวไปพักละ ไปพัก ไป QR code แหมกำ ไปเช็คแหมกำ แล้วก็เปิ้นจะป่อยหื้อไปเที่ยวต๋ามจุดประสงค์ ต๋ามขอบเขต ต๋ามพื้นที่ ต๋ามพื้นที่ตี้ทางประเทศไทยอนุญาตนะ ตี้คือพื้นที่ตี้สีแดงเปิ้นก็บ่หื้อไป อย่างเจ้นภูเก็ต ภูเก็ตนี่ก็เปิ้นเปิดละนะ ก็มีเป๋นบางอำเภอ อย่างเจียงใหม่เฮานี่ก็เปิ้นก็หื้อเปิดมาท่องเที่ยว แต่บางอำเภอก็ยังบ่ค่อยสะดวกเตื้อ ยังมีโรคระบาดแพร่ขจายไปทั่ว นี่เมื่อเปิ้นมาแอ่ว พวกเจ้าภาพ แล้วก็ต้องระมัดระวังตั๋วเหมือนกั๋นเน่อ จะไปตั้งอยู่ในความประมาท มีแมสมีหยังปิดปากปิดจมูก ไปตี้ไหนหื้อกิ๋นฮ้อน กิ๋นฮ้อนจ๊อนก๋าง ล้างมือ ล้างมือบ่อยๆ ถ้าทางตี้ดีก็เอาเจล เจลน่ะใส่ขวดน้อยๆ ติดมือไป ญาติโยม ติดมือไป ถ้าไปตี้ไหนอู้จ๋ากั๋นก็หื้อห่างกั๋นพอสมควร แล้วก็จะไปเฉลิมฉลองกั๋นเตื้อเน่อ เปิ้นบ่อนุญาตตี้จะไปกิ๋นเหล้าเมายาเฉลิมฉลองกั๋น แล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ย ตี้จะหื้อไปนั่งกิ๋น เปิ้นก็อนุญาตเป๋นตี้ อย่างโรงแรม ตี้พักใหญ่ๆ ตี้เปิ้นมีความปลอดภัยนะ ญาติโยมนะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องระมัดระวังรักษาตั๋วเองตั๋วเก่าท้องถิ่น แล้วก็ตี้เปิ้นเข้ามานี่มาถูกต้อง มาแบบวีซ่า ญาติโยม มาแบบวีซ่า แล้วก็มีใบพาสปอร์ตเข้ามา แต่ปี้น้องตี้จะลักเล็ดลอดเข้ามาตางทางเส้นทางธรรมชาติเนี่ย เปิ้นก็จะมาเซาะเยียะก๋านเยียะงาน เหตุก๋านเหตุงาน อันนี้ก็ต้องระวัง ญาติโยมนะ ต้องระวัง หมู่บ้านไหนตี้ไหนเนี่ย มีคนแปลกหน้าแปลกต๋า มาพักพาอาศัยก็จ้วยบอกหื้อป้อหลวงบ้าน กำนัน อสม. เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ตลอดถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หน่วยกู้ภัยอย่างต่างๆ นี่บอกหื้อเปิ้นได้ฮู้ได้ทราบ คนตี้มาตี้ไป อันนี้ต้องระวังตวยกั๋น อย่าบ่ได้ จะไปกาดตกเตื้อ ยังบ่ประมาทเตื้อ ญาติโยม บ้านเฮาก็เหมือนกั๋น ญาติโยม เฮาก็จะเริ่มกั๋นมา ตะวานี่ก็มีปี้น้องญาติโยมหลายท่านหลายคน ปี้น้องตังปะหล่อง ตังดอยลางพ่อง ตี้ไหนพ่องก็แป๋งต้นแป๋งหยังมา หลู่มากิ๋นมาตานมาไหว้มาสา ตี้วัดพระบาทอุดม ตี้น้ำบ่อสาวา ก็มาแอ่วกั๋น รถก็มาจอดมาทึบ แต่เฮาก็ต้อนรับนะ ต้อนรับทุกคน แต่ต้องระมัดระวัง ญาติโยมนะ เพราะว่าเด็กขาอ่อนน้อยหื้อใส่แมสใส่หยังปิดปากปิดจมูก นี่คนก็จะเริ่มเซาะสอดแอ่วแสวงหา เพราะว่ามันอัดอั้นมาเมินละ ญาติโยม เป๋นปี๋สองปี๋ละนะ และก๋านงาน ก๋านทำบุญสุนตานก็อยู่ในขอบเขต นะ อยู่ในขอบเขตก๋านจะทำบุญทอดกฐิน ก๋านทำบุญตานข้าวสลากพัดคงค้างอยู่เนี่ย งานศพงานซากนี่ก็ต้องระมัดระวังญาติโยม เพราะว่าโรคนี้มันแพร่ไปทั่วทุกมุมโลกอะญาติโยมอะ ทุกมุมโลก ทุกที่ ทุกแห่งทุกหน ตี้คนมีอยู่นะมันไปหมดนะ คนนี้เป๋นพาหะ เป๋นพาหะนำเชื้อไวรัสโควิด-19 เนี่ยมา มันจะติดมาตางลมหายใจ๋ ตางติดลงไปตางปอด ตางสัมผัสกั๋น นี่ต้องระมัดระวังเน่อ เอาเปิ้นเปิดประเทศละญาติโยม ทำไมจึงเปิดประเทศ เป๋นจาใดจึงเปิดประเทศ เพราะว่าประเทศถ้าบ่มีก๋านไปมาหาสู่ บ่เปิดหื้อเปิ้นมาแอ่วมาแหวง เฮาบ่ได้ขึ้นได้ขายหยังเนี่ยญาติโยม ก็เฮาบ่มีสตางค์อะนะ สตางค์เอามาจับมาจ่ายมาขึ้นมาขาย แต่ว่าเปิ้นถ่ายไลน์ถ่ายอย่างออกทีวี ตางพัทยา ตางหัวหิน ตางภาคใต้ตี้ชายทะเล คนก็คึกคักอะ ญาติโยมนะ คึกคัก เตรียมของ เตรียมของใจ๊ของกิ๋นเป๋นของตี้ระลึก ต๋ามหาดทรายก็มีแม่ก๊าเล่ แม่ก๊าเล่นี่ก็คือหาของ อาจจะเป๋นป๋าหมึกกา ป๋าหมึกย่างกา หยังกานี่ญาติโยม ก่อนๆ เฮาเกยไปต๋ามชายหาดบางแสน เฮาไปพัก จะมีเตียง มีตั่ง มีเตียงผ้าใบนอนรับลมนี่นะ กำเดียวแม่ก๊าเปิ้นตึงมาละ เริ่มมีละ หันตะวานี่มีละ ญาติโยม คนตางบ้านเฮาตี้อื่นตี้ไก๋บ่เกยหันทะเลก็อย่าไปสัมผัสทะเล อย่าไปแอ่วทะเล <laughs> เปิ้นตางบ้านเปิ้นบ่หันตางป่าตางเขา ตางบนดอยบนเขาบ่ได้สัมผัสอากาศหนาว เปิ้นก็จะเปอะปืนกั๋นมาแอ่ว เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง ความระมัดระวังคือมีสติอยู่ตลอดเวลา ยับยั้งชั่งใจเนี่ยญาติโยม ออกพรรษาแรม 1 ค่ำ เดือน 11 ใต้อะ เดือนเกี๋ยงเหนือ เดือนเกี๋ยงเหนือแรม 1 ค่ำไปจ๋นเถิงเดือนยี่เป็ง เฮาก็อยู่ในช่วงของก๋านทำบุญ เฮาก็จะได้ยินข่าวตางแห่งประเทศไทย เปิ้นก็บอกว่าพระเจ้าอยู่หัว พระราชินี เปิ้นก็เสด็จไปถวายผ้ากฐินวัดในกรุงเทพฯ ใหญ่ๆ ตี้เป๋นวัดหลวงอะนะ ตี้เป๋นวัดหลวง วัดบวร วัดโพธิ์ วัดมหาธาตุ วัด หลายวัด ญาติโยมตี้เป๋นวัดหลวง ทางเรือก็ดี ทางรถก็ดี ตี้เปิ้นจะไปทอดกฐิน เป๋นหน้ากฐินไปเถิงเดือนยี่ เดือนยี่เป็งอะ ญาติโยมอะ เดือนยี่เป็ง กฐินบ้านเฮาก็มีโลเนาะ มีเหมือนกั๋น ก่อนจะทอดกฐินนี่ ตางวัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์นี่ก็ เปิ้นได้บูรณะพระธาตุนะ พระธาตุเก่าแก่นะญาติโยม อันนี้ก็โดยพระจำเริญ ตุ๊ปี้อาร์ต แล้วก็ได้จ้วยกั๋นเป๋นศาลา และช่าง ได้เป๋นศาลา ได้โบก ได้ฉาบตี้มันแตกมันบางมันม้าง วันตี้ 5 นี่เปิ้นจะยกยอดฉัตรนะ ยอดฉัตรนะ ยอดฉัตร ได้นิมนต์สังฆะพระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ แล้วก็ยกยอดฉัตร ปี้น้องเจ้าภาพญาติโยมตี้เป๋นเจ้าภาพสังฆทานก็ดี เจ้าภาพปูน เจ้าภาพทราย เจ้าภาพสี นี่ก็มาร่วมกั๋นทำบุญเน่อ ปี้น้องหัวฝาย เวียงหวาย ม่อนปิ่น ต้นเผิ้ง ตี้ได้ร่วมกั๋นเป๋นเจ้าภาพ ก็สัก 8 โมงเกิ่งนี่เริ่มพิธีอะ ญาติโยม 8 โมงเกิ่งวันตี้ 5 เน่อ อันนี้ก็พระจำเริญหรืออาจ๋ารย์เจริญ โชติธัมโมก็ได้มาบัญชาการ และจะได้เจิญท่านมหาณภัทร ท่านมหานภัทร หรืออาจ๋ารย์มหาแสงน่ะ ได้มาเป๋นเจ้ากรรมพิธีบวงสรวง แล้วก็มีคุณวัฒนาพร กิตติกุล เจ๊แดง เปิ้นจะได้มาเป๋นเจ้าภาพเครื่องบวงสรวงนานาต่างๆ อันนี้เป๋นเรื่องตี้พระตี้จ้วยจัดกั๋นทำก็มีพระจำเริญ พระอาร์ต หลายต๋นหลายองค์ หลายต๋นหลายองค์มาร่วมกั๋นเน่อญาติโยมและก็ปี้น้อง บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นบูรณะเสร็จละพระธาตุนะ พระธาตุม่อนปิ่น เจิญเน่อ ปี้น้องบ้านต้นผึ้ง บ้านหัวฝาย เวียงหวาย แล้วก็ม่อนปิ่น ต๋ามใก้ต๋ามฮิมเนี่ยมาร่วมกั๋น เป๋นพระธาตุเก่าแก่เนี่ย เพราะพระธาตุมันแตกมันบ้างมันบาง แล้วก็ยอดพระธาตุก็ดั้งเดิม เปิ้นจะยกทอดธาตุใหม่ ดูเหมือนจะได้ประสานกับองค์การบริหารส่วนตำบล เปิ้นจะได้นำรถกระเช้า รถกระเช้า เอามายกยอดธาตุในวันตี้ 5 เน่อ 8 โมงเกิ่งเป๋นต้นไปนะญาติโยมเน่อ อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์กั๋นไว้ และสำหรับกฐิน กฐินตี้จะตอดวัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์นี่ ก๋องละ 1,000 บาทเน่อ ญาติโยม ก๋อง 1,000 บาท วัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์ พระเจ้าหลวงนี่นะ ปี๋นี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์เมตตาจากสวนส้มหนูนา คุณบุญธรรม คุณพันนี งามล้ำ พร้อมด้วยครอบครัวได้เป๋นประธาน พร้อมด้วยรองประธานก็เจ้าของสวนส้มตี้ต่างๆ โดยก๋านประสานของคุณสมชาย ชูวรรณ หรือว่าไอ้โชติ ไอ้โชติ ก็ได้ประสานเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เตรียมก๋านจะทอดวันตี้ 17 ญาติโยมเนี่ย วันตี้ 17 เดือนพฤศจิกายน โอ้ ช่วงนี้ก็กฐินชัดๆ ส่วนกฐินวัดพระบาทอุดมนี่จะทอดแถม 6 วันเนี่ย วันตี้ 7 ญาติโยมนะ วันตี้ 7 เป๋นวันอาทิตย์ วันตี้ 7 อันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์เมตตาจากท่านธาริน ท่านธานินทร์ สุภาแสน อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่ ลำปาง เจียงฮาย อดีตเปิ้นเป๋นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด ลูกของคุณแม่บุญเอื้อ สุภาแสน พร้อมด้วยญาติโยมปี้น้องตระกูลสุภาแสน ตระกูลชมพูรัตน์ และก็ตระกูล ณ เชียงใหม่ นี่ก็จะได้มาตอดผ้ากฐินตี้วัดพระบาทอุดม วันอาทิตย์ตี้ 7 นะ ญาติโยมไปร่วมกั๋นเน่อ ชมรมผู้ปฏิบัติธรรมประจ๋ำวันเสาร์ ก็ไปไห้ฮอมตี้บ้านแม่จงดี เชื้อกันทา แล้วก็ญาติโยมรับเป๋นกองเป๋นกอง วันนี้บ่ได้เอารายจื้อมาอ่าน เพราะหลวงพ่ออยู่บนดอยเน่อ พุ้นละ วันแลงนี้จะได้ลงไป นี่ก็วันตี้ 7 ตี้วัดพระบาทอุดม วันตี้ 10 วันตี้ 10 นี่ปุ้นวัดปะหล่องห้วยจนุสวนชา อันนั้นก็เอาโดยก๋านนำของพระครูสุภโชค หรือพระอาจารย์พงษ์ เจ้าคณะตำบลม่อนปิ่น วัดคงคานิมิตร อันนั้นก๋อง 300 ก๋อง 300 2,565 ก๋อง ก๋อง 300 หลวงพ่อก็รับเป๋นเจ้าภาพไป รับมา 100 ก๋องเน่อ <laughs> ใผจะแบ่งภาระเป๋นเจ้าภาพโตยหลวงพ่อ เฮาจะไปตอดกั๋น ต๋อนบ่ายวันตี้ 10 ญาติโยม ตรงกับเดือนยี่เหนือขึ้น 8 ค่ำ วันนั้นก็จะกะไปเลี้ยงข้าวหนมเส้น ปี้น้องลูกหลานบ้านปะหล่องตวย ต๋อนบ่ายเนี่ย ต๋อนเย็นนะ ประมาณสัก 3 โมงเนี่ย โอ๊ะ ก็มันม่วนนะ เลี้ยงขนมเส้นเนี่ยนะ เปิ้นมักแต๊ๆ มักแต๊ๆ อมบ่ม อมบ่มขนมเส้น <laughs> นี่ตี้บ้านป่าหล่อง วันตี้ 10 วันตี้ 15 วันตี้ 15 นี่จะไปตอดกฐินปุ้น ตี้วัดสันเวียงมูลสันป่าคา นี่ก็ป้อเลี้ยงหนึ่งเจ้าของสวนส้มเป๋นประธาน หลวงพ่อก็จะได้นำต้นไปตานวัดเก่าวัดเดิมวัดบ้านเกิด เปิ้นแต่งอุโบสถ แต่งโบสถ์นะ แต่งโบสถ์มุงเรียบร้อยละญาติโยม อันต่อไปก็จะเป๋นรายละเอียด นี่คือวันตี้ 15 ตี้วัดสันเวียงมูลสันป่าคา และก็วันตี้ 17 ก็ตี้บนวัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์กับโพธารามเน่อ นี่ญาติโยมก็ประกาศเรื่องบุญเรื่องกุศล ส่วนตี้ญาติโยมได้บริจาคให้ฮอมสร้างเจดีย์ตี้วัดพระบาทอุดมก็ดี นี่ก็มีรายชื่ออยู่ตี้หลวงพ่อแล้วก็จะนำมาอ่านเป๋นวันเป๋นวันต่อไป สำหรับเจดีย์สองปี้น้อง เจดีย์สองปี้น้องนี่ก็อยู่ตี้ไหนญาติโยม อยู่ปุ้น อยู่ดอยนางแก้วนะ ดอยนางแก้ว ระหว่างเขตติดต่อเจียงใหม่กับเจียงฮาย ถ้าอู้เถิงอำเภอก็อำเภอเวียงป่าเป้ากับอำเภอดอยสะเก็ด ซึ่งตุ๊เจ้าพระสงฆ์คลื่นสีขาว ก็ได้ดำเนินก๋าน ได้วางฤกษ์วางฐานก่อขึ้นเป๋นองค์เจดีย์ละ ก็คงจะใก้จะโบกจะฉาบละ แต่หลวงพ่อก็รับบริจาค แล้วแต่ญาติโยมจะให้จะฮอม ก็จะไปเอาไปร่วมทำบุญปุ้นน่ะ ต้นเดือนในปุ้นน่ะ เดือนธันวา เป๋นวันตี้ 5 ธันวาน่ะ บ่ เลยไปหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะได้รวบรวมไปร่วมกิ๋นร่วมตานกับคณะสงฆ์ทั้งสองจังหวัด จังหวัดเจียงใหม่กับจังหวัดเจียงฮาย ตี้ดอยนางแลนะ ดอย ตี้ไม่ใช่ดอยนางแล โทษ ตี้ดอยนางแก้ว ดอยนางแก้ว ระหว่างเขตติดต่อ อันนี้ก็อนุโมทนาสาธุเน่อ ญาติโยมตี้ได้ให้ได้ฮอม วันนี้ได้มาปะมาปบกั๋น ก็ขอยกเอาธรรมะตี้มาฝากหื้อแก่ญาติโยม ธรรมะตี้จะมาฝากเนี่ย เรียกว่าโลกธรรม โลกธรรม โลกธรรมตี้ครอบงำเฮาอยู่เนี่ย เฮาอยู่ด้วยโลกแล้วก็กับธรรม ญาติโยม ส่วนโลกเนี่ยตี้ครอบงำเฮาอยู่นี่นะ ก็คือสิ่งตี้เป๋นตี้เฮาต้องก๋านยินดีอยากได้กั๋น ก็คือ ไป มีลาภ มียศ มีสรรเสริญ มีสุข นี่โลก ส่วนจาวโลกเฮาทุกผู้ทุกคน บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นก็จะเริ่มหาเสียงกั๋น ตั้ง เอาฮูปถ่ายไปหาโฆษณากั๋น เปิ้นมีโครงก๋านจะเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนตำบลทุกตำบลทั่วประเทศ และก็สมาชิก สอปต. แต่ละหมู่บ้าน หมู่บ้านละหนึ่งคน อันนี้ญาติโยม วันตี้ 28 นะ วันอาทิตย์ตี้ 28 เดือนเนี่ยนะ เดือนพฤศจิกาเนี่ย ญาติโยมนะ ก็จะต้องเลือกสรรคนดีอะนะ คนดีตี้คนไว้เนื้อเจื้อใจ๋ คนทำก๋านทำงาน ทำก๋านทำงานแตนตั๋วบ้านของเฮาเนี่ย เปิ้นไปเรียกว่าสภาตำบล เปิ้นว่าสภาตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนท้องถิ่น เลือกเข้าไป แล้วก็เปิ้นมีงบประมาณใจ๊จ่าย เกี่ยวกับงบประมาณภาษีส่วนท้องถิ่นได้รับมา งบประมาณส่วนกลาง เปิ้นจะเอามาบริหารภายในหมู่บ้านในตำบลนั้น ขาดแคลนอันใด หัวถนนหนตาง น้ำบ่ไหล ไฟบ่สว่างเนี่ย เฮาก็ต้องมีตั๋วแทนหมู่บ้านเนี่ย ก้อยเลือกคัดสรรกั๋นไป ญาติโยม ใผได้ก็บ่เป๋นหยัง ในหมู่บ้านเฮาจะไปอิจฉาต๋าร้อน จะไปจังกั๋น จะไปแบ่งพรรคแบ่งพวกกั๋น ญาติโยม เฮาเป๋นคนบ้านเดียวกั๋นนะ แล้วแต่ว่าเฮามีความสามารถก็ไป ไปสมัครไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็เปิ้นจะคัดสรรไปจ่อมเบอร์กั๋นในวันตี้อาทิตย์ตี้ 28